ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะไป
อย่างนี้ค่ะ เอาอี
ฟาร์มแพะคุณ
แม่
โต๊ะอะไร โต๊ะเหมียว ไป
เจ้าเหมียว
ไปกันเลยครับ
ไปที่นู้น
ซิ่งเลยนะครับ
เจ๊จ๋าจ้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 า จ้า
เราปั่นจักรยานไปนะครับ
จ้า
จักรยานไปนะครับ
แอะ
โอ้โหดูคุณแม่นานะครับ เราปั่นจักรยานไปนะครับ โหเรากำลังไปไหน เรากำลังจะออกถนนโอ้ยชนครับ ชนครับ ชน ชนครับ ชนครับ
ไม่ไม่มี
เรากำลังจะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ
จริงๆเลยแหละ
<laughs> เรากำลังจะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ
กินดอกเบ
โอ้โห
กินดอกเบ
นี่นะครับ
กินดอกเบ
ซิ่งครับ โห บ้านน้องกว่านะครับ เรากำลังจะไป ฟาร์มแพะคุณเหมียวนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นทุ่งนาเลยนะครับ
ไอ้บ้านด้วย
ฝั่งนี้เป็นทุ่งนา
มา
ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาใหญ่ๆนะครับนี่ เรากำลังจะไปไหน
ไป คุณแพ้
ฟาร์มแพะใคร
ของพี่เหมียว
โตเหมียว เฮ้ย โอ้โห เย่เย่ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ ระหว่างทางนะครับ เรามาด้วย เรามากับสองล้อ คู่ใจ ของเรานะครับ น้องรถจักรยานนั่นเองนะครับ โอ้ นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ
นี่นี่
บรรยากาศทุ่งนานะครับ
แรงมาด้วย แรงมาด้วย
บรรยากาศทุ่งนา
แรงมาด้วย
ฮะ
แรงมาด้วย
โอ้บรรยากาศทุ่งนานะครับ
คันนี้
ไปทางไหน
คันนี้
ออกไปทางนั้น
อืม
คุณแม่ชริยะมากครับ ขับรถมือเดียวนะครับ เลี้ยวโค้งครับ เดี๋ยวเข้าซอยแล้วครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่เรากำลังมา โอ้โหครับ แม่จ๋าเหนื่อยมาก ตอนนี้ เราอยู่ อ้าวยังไม่ได้กด โหนะครับ บุกครับ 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 เราบุกครับ โอ้ยก่อนเราจะไปเจอแพะเราเจอตัวอะไรก่อนครับ
เป็ด
กอบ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  โอ้น้องวาบุกครับ โอ้ยคุณตัวย่ากรงมันพังแล้วนะครับ สวัสดี สวัสดีครับคุณแพะ สวัสดีครับคุณแพะ เป็นไงบ้างครับสบายดี how you today แพะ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  สวัสดีคุณแพะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เค
ฮะ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับน้องวาเดินขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปดูด้านบนได้ค่ะ นี่อะไร ขี้คุณแพะนะครับ โอ้โหนี่นะครับ สวัสดี โอ้โหนี่นะครับ นี่คือฟาร์มผัก ของคุณโต้เหมียวเขานะครับโอ้โหดูมะเขือครับ มะเขือปลอดสารพิษเลยนะครับ โอ้ โต้เหมียวมีมะเขือครับ โอ้มีต้นมะนาวด้วยนะครับ มะละกอครับ นี่กรุงเทพมหานครนะครับนี่ เมืองกรุงเทพนะครับมีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะครับโอ้โหดูฝั่งนี้ครับ คุณแพะฉี่เหรอคะ คุณแพะฉี่เหรอคะ น้องวาเดินมาเดินขึ้นไปสิคะเดินขึ้นไปสิ ว่าไงคะคุณชื่ออะไรอ่ะ ดูตาดิแง แม่ โอ้โหเยอะแยะมากนะครับโอ้คุณตัวยาครับวันนี้เป็นลูกแพะตัวใหม่อะคะเนี่ย เราชื่ออะไรคะ เราชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเราชื่ออะไร นี่เป็นแพะตัวใหม่โอ้น้องวาปีนขึ้นไปแล้วครับ โอ้ แพะเยอะมากครับ เราชื่ออะไรครับโอ้โหมันจะกินโทรศัพท์แล้วแล้วครับมันจะกินโทรศัพท์แล้วแล้วครับ ชื่ออะไรครับ แพะชื่ออะไร แพะชื่ออะไร
จับปู
ชื่ออะไรคะ
จับปู
เม โอ้ดูมันฉี่เขามันฉี่วีบมันฉี่วีบเลยครับอือฉี่ครับด้วยครับอือ ฉี่เยอะด้วยนะครับฉี่เยอะด้วยนะครับ
มันไม่เป็น
อืม
จ๋าดูสิ
ไหนคะ
นี่
น้องวาอยู่กรงอะไรคะนี่อยู่กรงอะไรคะ
คุณแพะ
กรงแพะบ้านใครคะ
นี่โอ้ย
โหดูนะครับ เรามาช่วงเย็นแล้วนะครับ โห ดูแพะเขาก่อนครับ เยอะมากครับ เยอะมากๆเลยนะครับ
เราดูตัวนี้ว่ะ ดูสิ หัวกอ จ๋าดูสิ
ชื่ออะไรครับเราชื่ออะไรครับ
ไม่เห็นด้วย
ชื่ออะไรครับ อืม
สี่อ่ะ
มีไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวแล้วนะครับ ตัวย่าตัวเล็กนี่ละออกใหม่เหรอเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ เฟย่า <laughs> คุณเฟย่าค่ะ อ้าวแล้วตัวนี้อ่ะ วันเฉลิม วันเฉลิมอยู่บำรุง คุณวันเฉลิมนำมีนามสกุลอยู่บำรุงด้วยนะครับ
กำลังเว
ฮะ อ่าปีนี้คุณลงพรรคอะไรครับคุณวันเฉลิม ไม่ใช่ครับนี่แพะนะครับ ไม่ใช่นักการเมืองนะครับนี่คือแพะนะครับ โอ้ดู ผักเขาสิดูมะเขือเขาสิครับ อลังการงานสร้างเลยนะครับสิ มะเขือใหญ่โตมากดูน้องวาปีนน้องวาระวังตกนะครับ น้องวาระวังตกนะครับ โอ้โหคุณแพ้เยอะมากเลยนะครับเยอะมากเยอะมาก ปิดคลิปก่อนนะครับปิดคลิปก่อนไหม
ไม่ปิด
ไม่ปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวเราดูแพ้กันต่อนะครับเราปิดคลิปกันเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับก่อน
ไอ้ครับ
ค่ะ
ใจจี้
ดูเลยครับ โอ้โหครับดูครับ
ตาไว้หนูนี่
วาอยู่นี่ <laughs> วาอยู่นี่ วาเดินตามย่าไปลูกระวังนะลูก โอ้คุณนย่ากำลังให้อาหารมันนะครับโอ้โหนิ่งเงียบกันเลยนะครับ นิ่งเงียบกันเลยนะครับ
น้ำนะมึง
หล่นน้ำขี้เลยนะครับคุณครับ
ไม่แต่จับหน่อย
จับไม่ได้ครับลูกต้องจับเองครับ พยายามหน้าดูเลยเห็นไหมตัวย่าเห็นไหม เหลนโหลนเนี่ย
อะไรวะ เอาทำไมทำงั้นล่ะลูก ทำร่วงทำไมล่ะหนูอ่ะ
วาไปไหนคะ
เรื่องพาย
น้องพานไปไหนคะ อ่านแพะเหรอคะ
เฮ้ยไปมึง เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
เยอะแยะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนลูกมามามา มานี่มามึงเอานี่ออกไป เฮ้ยเอ๊ะนี่มึงบอกเฮ้ยเด็กอะไรวะ
เด็กเลยเดินตามตูดย่าไปต้องแต้วต้องแต้วน่ะ
จ๋า
ค่ะ
มาที่จะลงใจวางหาวาดิ
ให้แม่จ๋าลงหานะคะ
เอาเอามาหาอะไร
ว่าไงครับคุณมองหน้าเราทำไมครับ
เรียววาอย่ามาเดี๋ยวจะแม่กระทืบหนู
ว่าไงครับคุณมองหน้าเราทำไมครับ
มันมีคนกระทืบคนหนึ่งอ่ะ หึ ทุกวันเลยคนขายคนเป็นอะไรวะ
ว่าไงครับ
ขายคนเป็นอะไรก็ไม่เห็น
เอ้ยจะไปทะเล
ไม่ไปครับเดินกลับมาครับ เดินกลับมาครับ
จะไปที่ไทยหมูนะ
ขี่แพะหมดเดินดีครับ เดินดีครับ
โอ้ยมันเข้าใจทำนะ
ก็จะเอา
เอาเลยจับมือจับมือมือนึง
หล่นน้ำไปโคมทำไงอ่ะ
โดมน้ำอะไรไม่หล่นหล่นน้ำขี้แพะนะ หล่นน้ำขี้แพะไหมครับ
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับก่อนเร็ววาเร็วปิดคลิปก่อนเร็ว สวัสดีครับ
ก่อน
สวัสดีครับเร็วดิ สวัสดีครับก่อน ครับ
จะเป็น